สวัสดีครับก็พบกับช่อง Baby Ranger กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมเข้าเกมมาก็ได้รับตั๋วกาชาห้าใบนะครับผมมาจากอีเวนต์พิเศษ login พิเศษนะครับผมอ่าซึ่งเป็น เจ็ด วันอาจจะมี login แบบ เจ็ด วันครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ เหมือนเช่นเคยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่ารอบแรกมาแล้วนะครับผมก็เข้ามา login รับเจ้าตั๋วกาชาห้าใบกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคพิเศษในการเล่น stage พิเศษครับผมอ่า stage พิเศษนะครับผมที่มันได้ยากได้เย็นนะครับผมที่มันสามารถเล่นยากมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่อ่าตัวไม่พร้อมเกียร์ไม่พร้อมนะครับผมอ่าผมก็พูดไปนี่ตอนนี้คือได้ของรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมนี่เพิ่ง login เข้ามานะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมอ่าก็ไม่รู้ว่าเขาแจกอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกหนึ่งทีเออเมื่อกี้ผมก็กดกาชาไม่ไม่ใช่สิผมก็กดรับของไปเรื่อยๆเลยนะครับผมระหว่างที่ผมพูดก็เสียสมาธิไปนิดหน่อยเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมมากดดูก่อนว่ามันได้อะไรนักหนาเนี่ยเมื่อกี้นี้โอ้โหหีบนำโชคนะเออเดี๋ยวผมกดรับเลยดีกว่านะหีบนำโชค อ่ะจริงๆผมไม่ได้กะจะมา ทำคลิปอันนี้เลยนะเป็นเพชรห้าหมื่นนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเออแล้วก็มีกบดำแปดอ่ากบดำแปดดาวด้วยนะครับผม เที่ยว อ๋อเมื่อกี้นี้ผมไปทดสอบเล่น stage event เอ่อ stage วิ่งอ่ะเออเรียกว่า stage วิ่งนะครับที่ iPad แล้วก็เลยได้พวกของรางวัลมานิดหน่อยนะครับผมเทคนิคพิเศษอันนั้นที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมเอากลับมาเข้าเรื่องเดิมก่อนนะเทคนิคพิเศษที่ผมจะมาแนะนำก็คืออ่าต้องพูดใหม่เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ เทคนิคพิเศษที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่ตัวไม่พร้อมเกียร์ไม่พร้อมนะครับผมก็คือการเล่นแบบปกตินะครับผมโดยที่การเล่นแบบปกติเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำอ่าไม่รู้คนอื่นใช้หรือเปล่านะครับผมนั่นก็คือการใช้ตัว buff วิ่งแบบเยอะๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเอา buff วิ่งมาถึง สิบสี่ ตัวเลยนะครับผมซึ่งตัวแรกก็คือเจ้าบาวอันต้าแบ็กนะแล้วก็มูลผู้ยิ่งใหญ่หรือมูลหมูป่าที่เราเรียกกันนะครับผมใช้ สอง ตัวเลยแล้วก็เจ้าแซลลี่ยุคขินนะครับผมอ่าใช้ หนึ่ง ตัวนะครับผมแต่จริงๆแล้วสามารถใช้ สอง ตัวก็ได้นะเออจริงๆมันก็อาจจะไม่เห็นผลอะไรมากมายตัวเดียวก็ได้นะครับผมแล้วผมก็ใช้เจ้าโคนี่กล่องข้าวต้นบวยด้วยนะครับผมสองตัวเลยอ่าเพราะว่า skill buff วิ่งของมันเนี่ยอยู่ที่ skill ที่หนึ่งนะผมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องอัพให้มันเป็น ultra ให้เปลืองกบนะครับผมเพราะว่ามันใช้งานที่ stage วิ่งอย่างเดียวเลยคือเอามาใช้งานแค่นี้แหละ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มันเก่งกาจมากมายนะครับผมแล้วก็เจ้ามูลดุริยางค์แล้วก็ฮิเมะนะครับผมฮิเมะนี่ผมใช้สามตัวเลยนะครับผมเพราะว่ามันมี buff วิ่งถึง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใน skill ที่หนึ่งเออสามตัวแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เจ้าเจสสิก้าช้างนะครับผม ซึ่งมันมี buff วิ่งอยู่ที่ skill ที่ สอง ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้แค่ สอง ตัวนะ จริงๆมันดีมากเลยนะสำหรับเจ้าช้างนะครับผม แล้วก็เจ้าโคดี้ดังโงะนะครับผมมันมี buff วิ่งอยู่ที่ skill ที่ หนึ่ง แต่ว่าผมไม่อยากที่จะเปลืองกบอ่าผมมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นไปนะครับผม รวมทั้งหมดจึงเป็นการใช้ ranger buff วิ่งเนี่ยถึง สิบสี่ ตัวไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่เจ้า damage ธาตุไฟเข้าไปแบบเยอะๆนะ เออเท่าที่เราจะมี แต่ผมติดมาตัวหนึ่งก็คือเจ้าชินจัง เพราะว่าเจ้าชินจังเนี่ยมันมี buff คิมันสามารถที่จะคิป้อมแป๊บเดียวแตกเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมันมีแต่ damage skill เนี่ย แต่มันตีป้อมไม่แตกเนี่ย มันก็ผ่านไปไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยใส่เจ้าชินจังมา หนึ่ง ตัวแล้วกันนะ เออ เพื่อให้มันมา buff critical นะ แต่จริงๆแล้วมันมีเจ้ามิริมอยู่ อ่ะ แต่ก็ใส่ใส่เข้ามาแล้วกัน อ่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะโอเค มันจะดีขนาดไหน ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่มี อ่า buff คูณ อ่า คือ buff ประจำเดือนตัวนี้นะครับผมว่าอย่าง อ่า มันกดดูตรงไหนก็ไม่รู้นะ ยังไงนะ ในนี่ตัวนี้นะครับผม ไม่มี buff ของ stage วิ่งรอบนี้ มันก็อาจจะได้คะแนนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่า อ่า วิธีการทำแบบเนี้ย มัน มันมีข้อเสียตรงที่ว่า damage มันจะ drop มันไม่สามารถที่จะไปเล่นที่ stage ยากได้นะครับผม เออ ผมก็ ไอ ดี นี้จริงๆของผมเนี่ยวิ่งแค่ระดับปกติเท่านั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันสามารถวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับผมสำหรับเทคนิคพิเศษแบบนี้อ้าวผมลืมกด เออวันนี้อะไรเนี่ย เสียสมาธิไปหมดนะครับผมหลังจากที่มันมีของอะไรเข้ามาคือมันมันไม่ได้เตรียมการเอาไว้ไงเออมันไม่ได้เตรียมคำพูดหรือไม่ได้เตรียมอะไรเอาไว้ในใจอะจริงๆผมก็ไม่ได้มีสคริปต์อะไรอยู่แล้วนะก็พูดไปแบบสดๆเลยแต่ว่ามันก็ต้องมีแบบอ่าคิดไว้ในใจบ้างอะว่าเราจะพูดอะไรแต่พอมีอย่างอื่นเข้ามาเนี่ยก็ทำให้เสียสมาธิไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมาเราจะสามารถวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับผมเออเรามาลุ้นกันเหมือนลุ้นกันสักหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้ก็วิ่งไปที่สองร้อยกว่าๆแล้วนะอ่าตอนนี้ก็ buff วิ่งกันแบบกระจุยกระจายไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นคน buff บ้างนะแต่ว่ามันก็ buff อยู่ตลอดนะพออุ๊ยผมลืมหืมอ่าแต่ไม่เป็นไรนะเรามีตัว buff วิ่งอีกหลายตัวนี่คือ buff วิ่งไม่หมดนะทำยังไงก็ไม่หมดมันมีหนึ่งคน buff อีกหนึ่งคนก็ buff ตามอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมเออนี่ผมกดฮิวมั่วๆไปหมดเลยนะอ่าไม่ buff นี่ตอนนี้จริงๆข้างหลังก็มี buff วิ่งตามมาอีกหนึ่งทีนะเออ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงชะตาของเราด้วยนะครับผมว่า ไอ้ Ranger ของเราเนี่ยมันจะถึงช่วงเวลา buff หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็สามารถวิ่งทะลุเจ็ดร้อยได้แล้วนะครับผม อ่ะ สำหรับเดือนนี้ก็น่าจะสบายไปอีกเปาะหนึ่ง เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับผม พอเราวิ่งได้ขนาดนี้นะ มันทำให้ เอ่อ ยังไงอะ เรียกว่าเราสามารถรับของรางวัลแบบนี้ได้นะครับผม สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรใช่ไหม เออ ห้าร้อย เมตรก็สามารถรับของรางวัลได้ทั้งหมดแล้วนะครับผม มันมีของรางวัลอะไรบ้างก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เออ ใครที่วิ่งไม่ถึง ห้าร้อย นะ ลองใช้เทคนิคพิเศษนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูกันอีกสักหนึ่งตาม มันจะทะลุ แปดร้อย ได้หรือเปล่านะครับผม มันเป็นเทคนิคที่ เอ่อ เรียกว่า สำหรับคนที่ตัวไม่พร้อมเกียร์ไม่พร้อมนะ เออ เอามา buff วิ่งกันได้เลยนะครับผมแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยว่าผมก็ไม่ได้ใช้ Ranger ที่แบบมันหายาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ Ranger ที่แบบเอา damage มาหนักๆ ก็จะมีเข้าเจ้ามิลิมใช่ไหม มิลิมตัวเดียวนะครับผมที่ดูว่ามันจะเป็น damage หนักๆนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นแบบ Ranger ธรรมดาธรรมดาพอสมควรเลยนะ เออ ก็ใครก็สามารถที่จะเล่นเทคนิคนี้ได้ง่ายๆเลยนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึง สิบสี่ ตัว นี่จริงๆผมสามารถทำได้ถึง สิบห้า ตัวเลยนะ อ่า แต่ว่าก็เหลือแค่ สิบสี่ ตัวก็พอแล้วนะ อาจจะเป็นแบบใช้สัก ห้า ตัว สิบ ตัวก็ ก็โอเคแล้วนะ ก็โอเคนะ สามารถที่จะวิ่งได้ไกลแล้วนะครับผม สำหรับ ห้า ตัว สิบ ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ตาม Ranger ที่มีนะครับผม มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นไปก่อน อ่า เพื่อที่จะรับของรางวัลให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับ หลักๆเลยผมรู้สึกว่าฮิเมะ ฮิเมะกับช้าง แล้วก็เจ้าดุริยางค์ อ่า เพราะว่ามันมี buff หน้าป้อม คือปล่อยออกมาแล้วมันจะ buff เลยครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันต้องเหมือนกับว่าต้องตีนะ เอ้า โห save ชีวิตช้างไม่ทันนะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ตีเนี่ย มันก็อาจจะแบบไม่ได้ buff นะครับผม คือเข้าสู่ระยะตีของ Ranger อะ เออ อย่างเช่นเจ้าบาวไฟเนี่ย คือถ้าเกิดมันไม่ได้เข้าสู่ระยะตีอ่ะ มันไม่ buff นะครับผม อ่ะ รอบนี้ก็มัวแต่พูดเลยได้คะแนนแค่ สามพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเล่น พี วี พี ให้ดูสักตาหนึ่งละกันนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ เพราะว่า เอ่อ ขนลุงผมนี่เต็มเลยนะ เอ่อ อันนี้น่าจะสู้ได้นะ ถึงแม้จะเจอเจ้าเมลิโอดัสนะครับผม ถ้าไม่เจอตัวบิน ไม่เจอตัว เอ่อ ตัวบินแหละ ก็ ใช้ทีมสี่ครับผม ในการเข้าไปสู้นะ เออ เมลิโอดัสนี่ก็ยังเก่งอยู่นะครับผม อ่า มีหลายคนบอกว่าถามว่าเจ้าเมลิโอดัสเนี่ยตก meta หรือยัง ก็มันก็ตกไปนิดนึงอ่ะ นิดเดียวเท่านั้นนะ โคตรจะนิดเลยอ่ะ นิดเกินบางที เออ ไม่ต้องตกก็ได้ ถ้าจะนิดขนาดนี้นะครับ อ่า เรนเจอร์เขาตายหมดหรือเปล่า ไม่ตายหมดก็โดนตัดแร่หมดแล้วนะ เออ อ่ะ แต่ว่าเรนเจอร์ของเรานี่ยังเต็มๆอยู่เลยนะ นี่ข้อดีของการลดแร่นะครับผม เราต้องลดแร่ก่อนอย่างที่ผมเคยสอนไว้นะ เออ ลดแร่นี่สำคัญมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ไปลด cooldown เรนเจอร์อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆผมก็อยากได้ลด cooldown เรนเจอร์เพิ่มอีกสัก เอ่อ สองสามชิ้นน่ะนะ เออ แต่จริงๆแล้วผมสามารถทำได้แค่สองชิ้นนะ เพราะว่า เอ่อ ไอ ดี เนี้ยต้องบอกตรงๆเลยว่ามันมีเกียร์เจ็ดดาวเนี่ยแค่ประมาณ ห้าหรือหก เกียร์เองนะ เออ เกียร์เจ็ดดาวนี่ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผม แต่ว่าก็สามารถขึ้นมายืนอยู่ที่ Master สาม ได้นะ เออ ไอ ดี นี้จริงๆ ถ้าเกิดเล่นแบบดีๆอ่ะ เล่นแบบเนียนๆเลยนะ มันสามารถจบที่ Master สอง ได้นะครับผม แต่รู้สึกว่าจะโดนนะ เออ แต่ว่าต้องเล่นเนียนนิดนึงอ่ะ ถึง ถึงจะสามารถจบได้นะ แบบเรียกว่าขน ขนนกเป๊ะ เออ ขนลุงเป๊ะๆ สามารถจบได้จริงๆครับผม เออ แต่ว่า โอ้โห โหดนะ ศัตรูนี่โหดนะ รอบนี้ผมกดออโต้เลยครับ เพื่อที่จะเอาขีปนาวุธ อ่า ผมก็กด โอ้โห แพ้นะเนี่ย เฮ้ย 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 ไม่แน่ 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 เมื่อกี้เราใช้เทคนิคพิเศษ พี วี พี ไปแล้วนะ เออ ถ้าเกิดข้างหลังเขาตายหมดเนี่ย ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เพราะว่าตัวที่โหดเนี่ยคือเจ้าคาริสนะครับผม เราแพ้ แพ้เจ้าคาริสหรือเปล่า ตอนนี้คือโดนแล้วนะคาริสเนี่ย อ่า เราใช้เจสสิก้านะครับผมในการล้วงตัวหลัง เออ สนุก สนุก สนุกแฮะ เล่นไอเทมซะหมดตัวเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ แอล เจ็ดสิบ เลยนะ เออ แอล เจ็ดสิบ เดี๋ยวผมขอดูตัวดูเกียร์เขาหน่อย ค่อนข้างที่จะดุมากเลยนะ ดูครับผม เออ นี่มี หนึ่ง สอง เกียร์เจ็ดดาวนะ หนึ่ง สอง สาม สามตัว สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น แล้วก็ หกชิ้น เอ้ย มีแค่นี้เหรอ ผมนับผิดหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะครับผม แต่ว่ามีเจ้าชุดพละอาสึกะด้วยนะ เออ อุ้ย หลบ skill เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหลบครบเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอมยังมันอยู่อะ อยากตีสักหนึ่งทีได้ไหม เออ นี่เดี๋ยวผมตีตัวบินให้ ตัวบินแม็กนะครับผม ตัวบินแม็ก เราจะไหวหรือเปล่า อ่าฮะ นี่นะครับผม ตัวบินแม็ก โดนแน่ๆเลย Baby Ranger นะ จะเอาลงหรือเปล่า เออ มันจะเอาลงได้ยังไง เพราะฉะนั้นเอ้ย ลง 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 ลงแล้วนะ เออ เราต้องเน้นตัวกันบินแล้วอย่างนี้ อ่ะ เทคนิคพิเศษในการ พี วี พี นะครับผม เมื่อรู้สึกว่าเพียงพล้ำ แต่เขาก็ใช้เทคนิคนี้อยู่นะ เราก็โดนเมื่อกี้เหมือนกัน อ่า ตัวบินจะต้องไม่แตะโดนป้อมเรา ถ้าแตะโดนป้อมเรานี่ก็เละอยู่นะ อ่า ต้องปล่อยออกมาอีก แต่ภาคพื้นเราล่ะ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ภาคพื้นเราก็ ตึงๆนะครับ เฮ้ย ยี่สิบ โอ้โห โอ้ย แตก แตก โอ้ย ขอปล่อยตัวบินก่อนดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าตัวบินเขาเข้ามาถึงเราตีอีกแค่สองทีเท่านั้นนะครับ เออ เราแตกเลย โอ้โห รอดชีวิตไปอีกหนึ่งวันนะครับ <laughs> รอดชีวิตไปอีกหนึ่งวัน โอเค แค่นี้พอดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะแตกละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของ Baby Ranger ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ